สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้เขียน เฟซบุ๊ก เอาไว้ ในช่วง สายของวันที่สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดอกเตอร์อานนท์เขียนเอาไว้แบบนี้บอกผมเชื่อมั่นและเคารพในสถาบันตุลาการผู้ทำงานในพระปรมาภิไธย ผมทำทุกอย่างเปิดเผยความจริงโดยหลักวิชาการและหลักสุจริตเพื่อประโยชน์ของสาธารณประเทศและประชาชน ก็ บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะปิดปากผมได้ ใครโกงชาติโกงแผ่นดิน โกงที่พระเจ้าแผ่นดินโกงที่ป่าไม้ของแผ่นดินผมจะไม่ยอมจะสู้ จะแฉต่อเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน บอกกูไม่กลัวมึงฟ้องปิดปากผมไม่ได้หรอก แล้วก็พบว่าทางด้าน อาจารย์อานนท์นั้นเนี่ยนะครับก็มีการแนบนะครับ ซึ่งเป็น หมายศาลนะฮะ เป็นหมายศาล ระหว่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นโจทก์เนี่ยนะฮะ ยื่นฟ้องทางด้าน นายอานนท์ศักดิ์วรวิทย์เป็นจำเลย นะครับ แล้วก็มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องคุณผู้ชม วันที่ยี่สิบสาม สิงหาคมนะฮะ ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ฮะ เป็นคดีนะฮะหมายเลขดำ ก็ น่าจะเป็นกรณีที่ทางด้าน อาจารย์อานนท์นั้นเนี่ยนะฮะไปพูดถึงนายธนาธรกรณีเรื่องของการ บุกรุก ที่ป่า ที่ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีหรือไม่อย่างไร แต่ว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและอาจารย์ก็บอกแล้วว่าเคารพในสถาบันตุลาการผู้ทำงานในพระปรมาภิไธย ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ปรากฏว่า มีคนที่มาให้กำลังใจ อาจารย์อานนท์เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับ เรื่องนี้ นะครับ หลายคนก็ให้กำลังใจหลายคนนั้นก็ บอกว่า ไม่แน่นะอนาคตโจทก์นั้นก็อาจจะตกเป็นจำเลย คล้ายๆกับกรณีของ โครงการเมเดเมเด ที่คุณช่อพนิกาวานิชแล้วก็คณะก้าวหน้าเนี่ยนะฮะไปฟ้องดำเนินคดีกับ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมแล้วก็คุณบุญเกื้อปุษะเทโวแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นก็ กลายเป็น จำเลยเสียเองในคดีดังกล่าวด้วย นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับทางด้าน ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ในการที่จะต่อสู้ในคดีดังกล่าวนะครับ นั่นเป็นการที่จะนำเอาความจริง มาเปิดเผยต่อ สาธารณชน ให้เห็นให้ทราบนะครับว่า ความจริงทั้งหมดนั้น เป็นอย่างไรครับ